ตาปรือง่วงนอนตลอดเวลาเลยเกิดจากอะไร จริงๆเกิดได้หลายสาเหตุมาก แต่ส่วนมากเกิดจากร่างกายและจิตใจครับ หนึ่ง นอนหลับไม่เพียงพอหรือนอนหลับไม่สนิท อย่างเช่นนอนดึกตื่นบ่อย มีภาวะที่หยุดหายใจขณะหลับด้วย หรือสอง เราเครียดกังวล ซึมเศร้า มันทำให้ร่างกายเราอ่อนล้า ตาไม่สดใส เลยดูง่วงนอนตลอดเวลา สาม ขาดวิตามินสารอาหารบางตัวที่จำเป็นต่อร่างกายของพวกเรา อย่างเช่น ลูทีน ซิงค์ มากิเบอรี่ หรือพวกวิตามิน บี สี่ ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติ อย่างเช่นเป็นเบาหวาน หรือระดับน้ำตาลในเลือดต่ำจนเกินไป ห้า ไทรอยด์ต่ำ ทำให้รู้สึกเหนื่อยง่าย ง่วงนอนตลอดเวลา ตาปรือ ตาบวม
Wow.
หก การดื่มแอลกอฮอล์ พวกคาเฟอีน หรือเราใช้ยาบางตัว เช่นยาแก้แพ้ ยานอนหลับ ยาคลายเครียด ข้อเจ็ด พวกปัญหาตาหรือพวกโรคตา อย่างเช่นสายตาสั้น สายตายาว หรือพวกโรคตากล้ามเนื้ออ่อนแรง มีใครเป็นอยู่บ้าง อย่ามองข้ามนะครับ รีบดูแลตัวเองนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่เราห่วงใยด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ